โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึง HTC Sense กันนะครับ ซึ่ง HTC Sense ของตัว EVO 3D นั้นจะเป็นเวอร์ชันเดียวกับที่พบได้ใน HTC Sensation นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน3 เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยรายละเอียดต่างๆเนี่ย ถ้าสมมุติว่ารูปเร็วๆ มันก็จะแสดงเป็นภาพ3มิติขึ้นมา แล้วก็ ในการตกแต่งนั้นเราสามารถตกแต่งได้หลายรูปแบบด้วยกัน เช่น เราเปลี่ยนโหมดต่างๆของซีนนะครับ ขออภัย ก็คือเราสามารถ เปลี่ยนโหมดต่างๆได้ โดยให้ระบบเลือกเองโดยอัตโนมัติ รวมทั้งเมื่อเรา กดปิดนะครับ กดปิดปุ๊บ HTC ได้ออกแบบให้มีปุ่ม Shortcut Key นะครับ ซึ่งเราสามารถลากลงไปได้ ก็เพิ่มความสะดวกและรวดเร็วในการทำงานของเครื่อง ตามโหมดที่เราต้องการ สเปคของ EVO 3D นั้นก็คือ Qualcomm Snapdragon 1.2 กิกก็คือสเปคตัวเดียวกับ HTC Sensation นะครับ แรมกับ ROM นั้น ประมาณ ROM ประมาณ1กิกแรมประมาณ700ประมาณ8 1กิกนะครับ ขออภัยที่พูดผิด ก็ ผลที่ได้ก็คือ เมื่อผสมผสาน มากสเปคที่มากกว่า HTC Sensation ทำให้ EVO 3D นั้นมีความเร็วในการตอบสนองได้มากกว่า และก็มีจุดเด่นที่ค่อนข้างจะเหนือชั้นในเรื่องของ การถ่ายภาพ3มิตินะครับ ซึ่ง เราจะถ่ายภาพให้ดูนะครับต่อไป การถ่ายภาพ3มิติใน EVO 3D นั้น เริ่มต้นจากการสับปุ่มข้างหลังนะครับ จากโหมด2มิตินี้ให้เป็น3มิติปุ๊ อันนี้คือยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น จนกว่าเราจะเข้าสู่โหมดแคมเมรา ซึ่งตอนนี้อาจจะมีการมึนเล็กน้อยของ คนที่ดูทางบ้านนะครับว่า EVO 3D นั้นค่อนข้างจะเป็นกล้องที่3มิติก็จะเป็นกล้องที่มีความกว้างนะครับ ยาวแล้วก็ลึกเข้าไป นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เมื่อกี้ถ่ายไปนะครับ ซึ่งโหมดของ3มิตินั้นเราสามารถถ่ายได้ทั้งวิดีโอแล้วก็ภาพนิ่งด้วยกัน เมื่อเราสับกลับมาเป็น2มิติ ก็จะเป็นกล้องธรรมดาทั่วไปซึ่งกล้องข้างหน้าจะไม่ทำงานนะครับกล้องตัวนี้นะครับจะไม่ทำงาน จะทำงานเฉพาะกล้องตัวบนเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย HTC EVO 3D นั้นมีความละเอียดสเปคกล้องของมันนั้นก็คือถ่ายภาพได้สูงสุดถึง 5 ล้านความละเอียดสูงสุด 5 ล้านพิกเซล และเมื่อถ่ายวิดีโอนะครับก็สามารถถ่ายวิดีโอด้วยความละเอียดสูงสุดถึงระดับ 1280 x 720 นะครับ และกล้องหน้าของ EVO 3D นั้น กล้องหน้าของ EVO 3D นั้น ขออภัยครับอาจจะเห็นหน้าคนถ่ายบ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ1กิกนะครับไอ้1เมกะพิกเซลนะครับ ด้วยจอตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นจอที่มีความ smooth เรื่อง3มิติมากนะครับ ก็คือเราสามารถมอง3มิติได้โดยที่ไม่ต้อง ใส่แว่นอีกต่อไปนะครับ แต่ว่าถ้าอุปกรณ์ที่เรามองนั้นอาจจะต้องใส่บ้างก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ อันนี้คือภาพ3มิติ แล้วถ้าภาพ2มิติ มันก็จะออกมาอีกลักษณะหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะธรรมดา ตัวอย่างภาพวิดีโอ3มิตินั้นเราสามารถดูวิดีโอ3มิติผ่าน YouTube หรือAnything Jingle Bell นะครับ เราสามารถทำได้หมดนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอย่างเช่นคะแนน Quadrant Standard หรือคะแนน M3D ที่ผมให้ทำนะครับ ซึ่งทางในเว็บของ HTC Society และ htcookgang.com นะครับ จะมีรีวิวส่วนนี้ที่เป็นบทความอยู่อีกส่วนหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนที่ผมจะขอสรุปไว้ตรงนี้ว่ามันเร็วใช้ได้ แล้วก็เป็นอะไรที่ HTC นั้นลงทุนมาก แล้วก็ พลังในเรื่องการใช้งานทั่วไปนะครับอย่างเช่น Contact ก็สไตล์ HTC ครับ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้ ลักษณะของการกดปุ่มว่าเราสามารถเรียก Contact ขึ้นมาได้โดยทันที หรือจะเป็นการใช้วิกเก็ตในการเรียกนะครับ ก็คือจะเป็นการเรียกคนต่างๆได้ และก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับของ EVO 3D นั้นก็คือ จอนั้น เป็นแบบ Super LCD ซึ่งอาจบางทีอาจจะด้อยกว่า AMOLED บ้าง แต่ ถือว่าในระดับราคา 19,900 บาทก็ใช้ได้แล้วนะครับ สำหรับการรีวิวด้วย VO ขอจบแต่เพียงเท่านี้ทั้ง HTC Society แล้วก็ itcookgang.com นะครับ พบกับรีวิวตัวใหม่ได้เร็วๆนี้ครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร ซึ่ง ทางวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณ HTC ประเทศไทยจำกัดที่เอื้อเฟื้อ HTC EVO 3D มาให้ณบัดนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ถ่ายแล้วอาจจะมีฝนบ้าง ก็ขออภัยณที่นี้ด้วยครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ